สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ อันนี้มาเติมอาหารให้จุลินทรีย์จาวปลวก น้องจี๊ดให้มานะจ๊ะ นี่เป็นจุลินทรีย์จาวปลวกที่น้องจี๊ดก็เคยให้มานะ ช่อง เกษตรอินทรีย์ทีวีสุขใจนะ ประโยชน์ก็คืออะไรหรือเปล่าเนี่ยเป็นตัวช่วยย่อยสลาย พวกเศษผักเศษใบไม้ต่างๆ ย่อยดินเนี่ยสามารถนำมาฉีดพ่น พืชผักให้เร่งดอกออกผลเร็วด้วย นะ หลายคนยังไม่รู้นะ มือมาหัดปลูกยังไม่รู้นะอันนี้ไปฉีดก้อนเห็ดที่เพาะก็จะช่วยให้เชื้อเห็ดเดินเร็ว แล้วก็ออกดอกเห็ดใหญ่สวย เป็นตัวช่วย ระเบิดดิน ดินใครแข็งๆเนี่ยโอ้โหย่อยแบบจน ย่อยดินจนแบบร่วนซุยเลยนะ จุลินทรีย์จาวปลวกเขามีชีวิต เพราะฉะนั้น ต้องให้อาหารเขา อาหารของจุลินทรีย์จาวปลวกก็คือ นี่ ข้าวเหนียว ข้าวสุกได้หมดของเรานี่ คือจะเป็นข้าวอะไรก็ได้แต่ สายพันธุ์อะไรก็ได้ พวกข้าวสุกข้าวเหนียวนะได้หมดอ่ะ นี่นะ นี่เราก็ แช่ไว้ช่องฟรีซนานแล้ว <laughs> เอามัดเป็นแหนมนี่ <laughs> เติมหน่อยน้องจี๊ดให้มานะ นานมากแล้วนะ กี่ปีแล้วเนี่ย เราก็ยังเอามานี่ เลี้ยงเขาไว้อยู่เนี่ย เลี้ยงจุลินทรีย์ มันต้องเลี้ยงเขานะ เนี่ยตัวเนี้ย ดินใครแข็งๆนะ เอาไปหยอดใส่ ย่อยสลายดินได้ดีมากเลยทุกคน เวลาดินดีร่วนซุยมีธาตุอาหารเดิน โอ้ยต้นไม้ก็จะเขียวสดงดงามแบบนี้แหละ เนี่ย ฮะ ผมยังไม่ได้ย้ายวง ล้อยางเลย ทำไปเรื่อยๆนะ กลุ่มคนรักการปลูก ขอให้ทุกคนทำไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก อันเนี้ยอย่างที่เราบอกนะถ้าเป็นกระถางเล็กๆก็1แก้วกาแฟ ผสมน้ำ 1.5 ลิตรนะก็รดราดเข้าไปนู่น ใส่ในกระถางของตัวเอง ช่วยย่อยสลายดินได้ดีใส่เป็น7วันก็ได้15วันก็ดี แล้วแต่ โอ้ อกสาวชาวสวน นอนหนาวใจรันจวนอยู่บ้านกลางสวน ทุเรียน ลมหนาวพราวพัดพลู ฤดูผลัดหมุนแปรเปลี่ยน วัยสาวหมุนไม่สาวแล้วเว้ย ปีนี้ก็57เต็มเมื่อวันที่8พฤศจิกายนที่ผ่านมาน่ะเอง ยิ่งเฒ่ายิ่งจะต้องดูแลสุขภาพให้ดีๆช่วงนี้ก็จะ ลดน้ำหนัก โอ้ย ต้องลดน้ำหนัก เพราะว่าอะไรวะเจ็บเข่า คนที่เป็นข้อเข่าเสื่อมน่าจะรู้ดีนะเวลามันเจ็บขึ้นมาแล้วโอ้ยห้องน้ำอยู่ไม่กี่ก้าวกว่าจะเดินถึงทำไมมันไกล ไกล ยิ่งนั่งปลูกผักอย่างเงี้ย ทำร้ายหัวเข่าข้อเข่า มากเลยรู้ป่ะ ทำไงได้มันเสพติดการปลูกไปแล้วนะ บอกตรงมันหยุดไม่ได้จริงๆนะ ไอ้ช่วงที่หยุดช่วงที่หยุดลงคลิปก็มีอยู่ช่วงนึงที่เราเจ็บตาใช่ป่ะ เราก็หยุดบ้างทำบ้างหยุดบ้างทำบ้างอะไรแบบนี้แต่เรายังไม่หยุดปลูกเลย ด้วยความที่มันเสพติดการปลูกไปเรียบร้อยแล้วไง มันกินดีนะจ๊ะ เตยของพี่หนุ่ยแตกหน่อมาแล้วด้วย นี่ แตกหน่อมาแล้วด้วยเห็นป่ะ เดี๋ยวเราต้องบำรุงหน่อย นี่เอาไปต้มดื่มนะจ๊ะ ของซีรัตออร์แกนิกการ์เด้น นี่ เห็นไหม อะไรนะ โสมไทยหลายคนยังมองเป็นวัชพืชอยู่นะ เนี่ยกินแล้วก็บำรุงเลือดบำรุงเลือดได้ดีมาก เนี่ยกินแล้วสดชื่นดีด้วยเอาไปต้มไปลวกจิ้มน้ำพริก ตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายๆเป็นพืชอวบน้ำตัดไปทิ่ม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 เนี่ยสิรัฐออร์แกนิกการ์เด้นให้มาเพราะฉะนั้นเราจะขยายไปเยอะๆ แต่เห็นเขาติดดอกไหม เวลาเขาแก่ๆเมล็ดแก่ๆร่วงไปตรงไหนนะมันก็เกิดเต็มไปหมดเลย อยากให้ปลูกไว้เพราะอะไรหรือเปล่า เพราะไม่ดื้อไม่ซน ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องแบบโรคภัยไข้เจ็บ โรคแมลงอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีเหมือนกับคะน้าเม็กซิโกเนี่ย ไม่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับ โรค แมลงรบกวน จริงๆนะ เดี๋ยวกันอันนี้ไปขอพี่หนุ่ยมาเจริญเติบโตดี เดี๋ยวกันนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมา ดูแลบำรุงเนี่ยอยู่ใต้หลังคานะเนี่ย อ้าวทำไมแสงเป็นเงี้ย เดี๋ยวก่อน วิแสงสว่างจัง โอเค <laughs> ต้องจิ้ม เข้าไป คนรักการปลูกก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะคลิปไม่ต้องไปสนใจยอดวิวอะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะอะไรเปล่าเพราะว่าธรรมชาติของคนรักการปลูกอะถ้าเขาเห็นอะไรที่มันเขียวๆเขาก็จะกดเข้ามาดูทันทีเลย เราเอาตัวเราเป็นที่ตั้ง เราเป็นคนรักการปลูกใช่ป่ะพอเห็นช่องไหนก็แล้วแต่ ที่เขียวๆเงี้ยมีต้นไม้ มันเป็นอัตโนมัติมากเลย เรากดจิ้มเข้าไปดูเลย แล้วมันเพลินนะเนี่ย ดูแล้วมันเพลินจริงๆเลยมันมีความสุขในกลุ่มปลูกผักนี่ ทำนู่นทำนี่ส่งกันให้ดูต้นไม้ต้นพืชเดี๋ยวดูแล้วก็มีความสุข อันนี้เพาะเมล็ด ต้นยอ พวกใบพวกเนี้ย ถ้าใครแบบมีเยอะก็ตัดใบเข้าไปทำปุ๋ยได้นะ ลูกเลิกเอามาตำทำปุ๋ยทำน้ำหมักไล่แมลงก็ได้พวกเนี้ยต้นยอเนี่ย กระชงกระชาย กระชายนี่8 เดือนนะถึงจะลงหัว อันนี้อะไรเปล่า อันนี้น้อยหน่าที่เรากิน เนี่ย ใครชอบกินสายพันธุ์อะไรก็ ไปหาซื้อมาปลูกนะแล้วก็เอามาโรยหวานๆไว้ในกระถางในหม่อง นี้ก็ได้เนี่ย ปลูกไว้เพื่อที่ ถ้าปลูกในวงบ่อซีเมนต์60 เซนนี่ถ้าดูแลดีๆก็ได้กินแน่นอนอยู่แล้ว คือพืชไม้ผลที่ในกระถางถ้าดูแลดีๆยังไงก็ได้กิน เห็นป่ะของเราก็ มีไม้ผล ละมุดนี่ได้กิน ดูแลดีๆเหอะ อันนี้ ส่วนมากจะเอาไว้ทำน้ำหมักไล่แมลง สารพัดน้ำหมักเนอะ อันนี้เป็นน้ำหมัก สารแทนนิน อะไรที่มีรสฝาดอะ เปลือกเงาะมังคุดเปลือก มะขาม อันนี้ต้องทำคลิปให้เพื่อนใหม่ๆได้ดูนะเนี่ยเพราะว่ามีเพื่อนใหม่ๆเข้ามา เยอะ ก็เลยต้องทำคลิปแบบวนๆให้เพื่อนใหม่ๆได้ดู พวกเนี้ย เอามารวมกัน3 กิโลต่อน้ำตาลทรายแดง1 กิโลใส่น้ำให้ทุ่มๆหมักไว้15 วันถึง30 วันนะ แล้วก็กรองเอาแต่น้ำ1 แก้วกาแฟใส่น้ำ 1.5 ลิตรแล้วไป ราดตามพื้นดินเนี่ยมันจะช่วยกำจัดเชื้อโรคเชื้อราในดินพวกสารแทนนินเขามีคุณสมบัติในการกำจัดเชื้อโรคเชื้อราด้วย เข้าใจใช่ไหมจ๊ะเรียนรู้ศึกษากันได้นะพวกเรา มันไม่มีที่สิ้นสุดตราบใดที่สมองของเรายังปกติไม่เป็นโรคอัลไซเมอร์ เข้าใจไหม อันนี้ก็เป็น มันปูที่เขามีสารต้านมะเร็งค่อนข้างเยอะทีเดียวตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายเนี่ยพวกเนี้ย ในเนี้ย เนี่ยตัดกี่กิ่งเนี่ยตัดมาทั้งหมด6 กิ่งก็ติด6 กิ่งเนี่ย เห็นป่ะเนี่ยตัด6 กิ่งก็ติด6 กิ่งตัดจากต้นนี้ด้วยซ้ำเนี่ยนี่มันปูนะที่เห็นยอดๆเนี่ยตัด แล้วก็มาทิ่ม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  เด็ดยอดกินกับขนมจีน กาแฟได้หมดอ่ะ อันนี้เราตัก น้ำหมัก มองนู้น มารดราด โดยที่ไม่ได้ผสม <laughs> น้ำ อาจจะมีปัญหาเนี่ยเป็นกรดเป็นด่าง โดน ใบเป็นกรดเป็นด่างนี่ของคุณหน่อยนะผักกูดเนี่ยคิดถึงคุณหน่อยอยู่นะ พยายามทักหาคุณหน่อยในช่อง ไลน์อ่ะ ทักทุกประจำบ่อยๆเงี้ยเผื่อวันดีคืนดีคุณหน่อย อาการดีขึ้นก็ คงจะเปิดอ่านนะ หน่อยให้มาเนี่ยผักกูดเนี่ย นี่ อันนี้ถ้ามีเยอะก็เนี่ยพี่นุ้ยพี่ยุ้ย พี่ที่บริษัทอันนี้คืออ่อมแซบตำลึงหวานเบญจรงค์ห้าสีบุษบาริมทางตัดกิ่งปักชำติดง่ายด้วย เนี่ยใบพวกเนี้ย บำรุงสายตาได้ดีนะ พี่ยุ้ยที่ พี่บริษัทเราถ้าไม่บอกเราก็ยังคิดว่าเป็นวัชพืชหลายคนยังคิดว่าเป็นวัชพืชอยู่นะ เนี่ยตัดกิ่งก็ทิมเอาข้อลงแล้วเพราะว่ารากเขาออกตามข้อ รากจะงอกตามข้อ ถ้ามีเยอะ ถอนทำปุ๋ยได้ แต่ถ้าข้อเขาโดนดินรากก็งอก เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้รากงอก หรือไม่อยากให้เขา กระจายไปทั่วก็ต้องจำกัดพื้นที่ให้เขา ด้วยการปลูก ในกระถางเพราะ ถ้าเกิดเขาแก่แล้วเป็นเมล็ดพันธุ์เนี่ยโอ้โหเต็มสวนเลย อันนี้เรากำลังหมักดิน อันนี้หมักดินเดี๋ยวเราจะปลูกหรือเปล่าพอดีพี่หนุ่ยเพื่อนบ้านที่น่ารักให้อันนั้นมา ให้ เมล็ดพริกจินดามาเนี่ย พี่หนุ่ยเขาให้มาเราก็นี่เลย เตรียมดินไว้ด้วยการหมักยังไงอ่ะนี่ไง ใส่นี่ก่อนฆ่าเชื้อโรคเชื้อราก่อน นะอุ้ยตายแล้วลืมปิด อันนี้ถังหมัก เศษอาหารเดี๋ยวต้องเอาเศษอาหารมาใส่นี่มาเติมในนี้นะเนี่ยเศษอาหารเดี๋ยวเราจะต้องเอาตักเศษอาหารในถังใหญ่มาใส่เดี๋ยวต้องทำนะเดี๋ยวลืม อันนี้เติมน้ำแล้วอันนี้น้ำหมัก สองถังที่ลืมไปแล้วว่ะมันจะมีน้ำหมัก ที่ฆ่าแมลง ฆ่าเลยนะ คือน้ำหมัก ใบน้อยหน่ากับน้ำหมักใบขี้เหล็ก ใบขี้เหล็กที่งานวิจัยของเกษตรเขาเอาไปทำไปกำสารสกัดกำจัดปลวกเข้าใจป่ะ ส่วนใบน้อยหน่ามันก็จะมีฤทธิ์ที่สำหรับฆ่าแมลงเช่นกันเอามารวมกันเลย เหมือนเดิม3กิโลต่อน้ำตาลทรายแดง1กิโลใส่น้ำให้ท่วมๆแล้ว15วัน30วันกรองเอาแต่น้ำใส่1แก้วกาแฟใส่น้ำ 1.5 ลิตรเนี่ยท่องเอาไว้จำเอาไว้ ส่วนเรานี่จะต้องใช้เยอะ ใส่กระมัง 30-40 ลิตรแล้วก็ลดราดตามพื้นดินเพื่อกำจัดพวกแมลงในสวน นะรักษาศีลห้าไม่ได้เลย ข้อแรกก็ <laughs> ไม่รอดละ <laughs> ข้อแรกก็ไม่รอดนะ <laughs> พยายามรักษาศีลห้านะไม่ใช่ไม่รักษานะเราแบบหลายๆอย่างนะ มันจะขาดอยู่สองอย่างไอ้เรื่อง ถ้าเกิดเจอเพื่อนแบบสังสรรค์เพื่อนเนี่ยเราก็ยังมีจิบ พวกแอลกอฮอล์บ้างนะ มันจะเป็นอย่างนี้แหละมันจะสองตัวเนี้ยนอกนั้นได้หมดละ คิดดูดิเนี่ยทุกวันเนี้ยยังขาดจากศีลห้าอยู่เนี่ยไอ้ขาดไอ้ข้อแรกเนี่ย ไอ้นี่ก็ เอาไปบานๆโรยๆเดี๋ยวก่อน อันนี้เป็นน้ำหมักที่ไล่แมลงพวกพืชผักขมๆมันจะไล่แมลงพืชผักขมๆทุกชนิดนะเอามาหมักรวมกันเหมือนเดิมสูตร3กิโลต่อน้ำตาลทรายแดง1กิโลใส่น้ำให้ท่วมๆหมักไว้15วัน30วันกรองเอาแต่น้ำแล้วก็ใครจะไปฉีดพ่นไล่แมลงก็ได้สารขมๆนี่แหละแมลงเขาไม่ชอบอยู่แล้ว อันเนี้ยหมัก เอาน้ำ กำจัดเชื้อโรคเชื้อราใส่ไปก่อน นะใส่ไปก่อนแล้วก็เอาน้ำหมักเศษอาหารใส่อีกนี่ของน้องหนวด โอ้โห เป็นต้นที่น้องหนวดให้มา 5-6 ปีแล้วนะต้นนี้ที่เราไปขยายพันธุ์ไป ตัดปักชำยากมาก หม่อนไต้หวันสตรอเบอรี่มอมรีเขาตาที่แอดนครพนมช่องเดโชสุอินนะจ๊ะใครสนใจหม่อนนอกหม่อนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น เนี่ยตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกคน ไปดูไปติดต่อหาซื้อต้นไม้ต้นพืชได้ที่ช่องเดโชสุอิน นะจ๊ะทำไม กล้องเป็นงี้ ไปดูไปฟังเพลงเพราะๆจากน้องหนวดน่ะน้องปอสองคนตายาย อัดคลิปไปดูไปขำไปอ่ะจริงๆ เราไม่ค่อยได้เข้าไปทักทายน้องหนวดแล้วบางทีก็แอบไปส่องเฉยๆ <laughs> แอบส่องไปยิ้มไปแต่ก็ไม่ได้คอมเมนต์นะ โอ้ยพวกเราต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ที่จะต้องทำกันทั้งนั้นน่ะเนอะ จริงๆเราให้ดูแค่นี้พอละเพราะว่างานเราเยอะมากในตอนนี้ งานสวนมันก็แต่มันทำไปมันก็มีความสุขนะขอให้ทุกคนที่รักการปลูกลงคลิปไปเรื่อยๆไม่ต้องไปสนใจยอดวิวเพราะช่องพวกเราไม่ช่องเจาะกลุ่มนะจ๊ะก็เรียนรู้กฎระเบียบข้อบังคับของพี่ยูให้ดีๆรับรองได้ช่องพวกเราก็จะไม่มีโอกาสที่จะปลิว ทีนี้ส่วนเรื่องรายได้มันก็จะมีการปรับปรุงแก้ไขเป็นธรรมดาของธุรกิจเนี่ยการแบ่งรายได้ให้พวกเรา ก็ถูกจำกัดให้มันน้อยลง คลิปอะไรที่มันดูมีการแชร์เยอะๆๆๆๆๆทำไมเหรียญมันไม่ขึ้นแล้วอ่ะใช่ป่ะ มันก็มีการจำกัดไง เพราะฉะนั้นหาสินค้ามาขายที่ช่องทางของเราเปิดบรรทุกแพลตฟอร์มเลยแล้วก็เอาสินค้าแฝง แฝงนะ อย่าไปแบบ หลายคนก็ มันต้องแฝงไม่งั้นมันจะขอแบ่งรายได้จากการขายสินค้าเราด้วยไง ใครจะมาปล่อยให้ขายสินค้าในห้างตัวเองโดยที่ไม่คิดค่าเช่าอ่ะฮะมาปล่อยให้ขายของในตลาดโดยที่ไม่เก็บค่าน้ำค่าไฟไม่คิดค่าเช่าไม่ใช่มูลนิธิ เข้าใจไหม หนาวแล้วนะพี่จ๋าสัญ ญา ยังจำได้ไหม หนาวจวนจะขาดใจ แบบบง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 พอละไปดีกว่า เดี๋ยวทำงานต่องานเยอะแยะแต่แปะเป็นลมอย่าลืมนะจ๊ะหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนเลยพวกเราทุกคนชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตยังเป็นการเปลี่ยนแปลงเสมอไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ คืออะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิด เข้าใจไหม ต้องอยู่กับมันเผชิญหน้ากับมันอยู่กับมันจนกว่ามันจะผ่านไปที่สำคัญปรับตัวให้ได้ ถ้าปรับตัวไม่ได้มันจะเกิดความทุกข์ อย่างแสนสาหัสทีเดียว หลายๆอย่างก็มีทางออกแต่หลายคนหาทางออกไม่ได้ ก็เลยต้องมีการแบบ อย่างว่านะ เคารพการตัดสินใจของแต่ละคนก็แล้วกันขอให้คุณน้อยหายป่วยเร็วๆนะจ๊ะ ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยนะพวกเราอยู่กับ เนี่ยอยู่กับจอโทรศัพท์เยอะแยะแต่แป๊บเป็นลมอยู่กับจอคอม แล้วก็ดำเนินชีวิตให้อยู่ในกรอบของกฎหมายและบั้นปลายชีวิตมันจะมีความสุข อย่าลืมนะจ๊ะ การที่เราดำเนินชีวิตอยู่ในกรอบของกฎหมายเนี่ย มันก็จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเดินไปไหนมาไหนไปนู่นไปนี่ไปนี่ไปนั่นเราไม่ต้องมาหวาดระแวง เพราะ เราอยู่ในกรอบของกฎหมาย ถ้ามีใครมากลั่นแกล้ง ตำรวจก็พิสูจน์ได้อยู่แล้วใช่ไหม ของเรานี่อย่างที่ บอกว่าเคยมีคนเอา รูปเราไปโกงบอนสีเงี้ยน้องๆเราก็ช่วยเข้าไปช่วยกันบอก โชคดีที่เราทำช่อง YouTube นะ ไม่งั้นนะโอ้โห คือทำช่อง YouTube แล้วมีคนเห็นก็ไปเห็นใช่ป่ะไปเห็นว่ามีคนเอาชื่อเอาหน้าของเราเอาหน้าของเรานะแต่ไม่ใช่ชื่อ เอาไปโกงบอนสีเสียหายมากเลยอย่างเงี้ยต้องไปแจ้งความ นะมีหลายคนก็ไม่แจ้งไง มันจะได้ปกป้องตัวเองว่ามันไม่ใช่เราแต่ปัจจุบันนี้ยุค 5G ตำรวจไซเบอร์เขาเก่งไงเขารู้ว่า ไอ้คนนี้มันเป็นใครมาจากไหนถึงจะเป็นหน้าเราแต่มัน login ที่ไหนอ่ะใช่ป่ะ มัน login ได้มันเช็คที่ login เช็คที่ IP address MAC address เช็คที่ base station cell site อะไรนี้มันเช็คได้หมดอยู่แล้วไง มัน login มาจากเครื่องไหนอ่ะ นั่นแหละตำรวจไซเบอร์เขาเก่งเพราะฉะนั้นไปแจ้งความไว้บันทึกประจำวันไว้ก็ได้ อย่าปล่อยผ่านนะ มันจะได้เป็น คือพอมีประวัติในการบันทึก ประจำวันในประวัติอาชญากรรมแล้วอะ ว่าเราถูกเอารูปไปทำนู่นทำนี่เอาไปโกงเอาไปตัดต่อหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็จะมีอยู่ในประวัติอาชญากรรมแล้วถ้าใครมันจะทำอีกเขาสามารถตรวจสอบได้ว่า ไม่ใช่แล้วมีเขาคนนี้เขามาแจ้งความแล้วว่ามีคนเอารูปไปโกงอะไรเงี้ย เขาสามารถตรวจสอบได้ ไปละเด้อแพร่มมาเรื่อยนะเปื่อยนะโอ้ยงามดีเขียวดีแท้ นะ ไปละเด้อ แค่นี้นะ